Tax Auditor เขาหาลูกค้ายังไง กลัวสอบผ่าน 3 ตัวแล้วหาลูกค้าไม่ได้ครับ connection ไม่ค่อยมี ถ้าบริษัททุบห้องน้ำเก่า และต้องการตัดออกจากทรัพย์สินต้องยื่น VAT ขายไหมคะ Tax Auditor เขาหาลูกค้ายังไง กลัวสอบผ่าน 3 ตัวแล้วหาลูกค้าไม่ได้ครับ connection ไม่ค่อยมี นะจริงๆแล้ว Tax Auditor เนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านภาษีนะครับโฟกัสในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบงบ ห้างหุ้นส่วนจำกัดที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ว่าขนาดเล็กนะ ถามว่าหาลูกค้ายังไงก็ อาจจะต้อง ส่งรายชื่อเราไปนะครับไปยังสำนักงานบัญชีต่างๆว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีงานของห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย นะครับเราเป็นผู้สอบบัญชีถ้าคุณมี งานของห้างเนี่ยสามารถที่จะให้เรา รับตรวจสอบได้นะอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการทำนามบัตรแนะนำตัวเองนะครับได้เพียงเท่านั้น นะ ถ้าบริษัททุบห้องน้ำเก่าและต้องการตัดออกจากทรัพย์สินต้องยื่น VAT ขายไหมคะไม่ต้องนะครับต้องทำหลักฐานให้ชัดเจนนะครับคุณเกต นะครับคุณเก๋นะครับต้องทำหลักฐานให้ชัดเจนนะครับคุณเก๋ว่า ทำรายงานการประชุมนะครับว่าบริษัท ต้องการรื้อห้องน้ำเก่าเพราะว่าเสื่อมโทรมเต็มทีแล้วนะครับแขกไปใครมาเนี่ยก็ดูสกปรกนะครับต่อให้เราล้างสะอาดแล้วเนี่ยเนื่องจากมันเก่านะครับก็เลยทุบทิ้งฉะนั้นก็ต้องมีรายงานการประชุมแนบไว้อันนี้เป็นหลักฐานชิ้นดีอันนึงนะครับแล้วช่วงที่เราทำการทุบเนี่ยเราก็ต้องจ้างผู้รับเหมาถูกไหมครับสัญญาจ้างก็แนบนะครับแล้วทางที่ดีก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับแล้วก็ไปตัด ออกจากบัญชีเลยเพราะไม่ใช่การขาย นะครับเมื่อไม่ใช่การขายก็ไม่ต้องยื่น VAT ครับ <coughs> สรุปนะครับ ทุบห้องน้ำเก่าก็ตัดออกจากบัญชีเลยนะครับทำเอกสารให้ครบและไม่ต้องยื่น VAT ขายครับ